จักรของพระเจ้าในโลกนี้
เมืองลี้ภัยเป็นสัญลักษณ์ของมหาปุโรหิตพระเยซูคริสต์ เมืองลี้ภัยเป็นที่ลี้ภัยของการพิจารณาที่สำหรับบุคคลที่ฆ่าโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะเขามีแนวโน้มที่จะเผชิญกับการเติบโตเป็นเมืองที่พระเจ้าตั้งขึ้นเป็นพิเศษเพื่อปกป้องผู้ที่ถูกฆาตกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ ระบบนี้อนุญาตให้ผู้ฆาตกรที่ไม่ตั้งใจซึ่งหลบหนีไปยังเมืองลี้ภัยเพื่ออพยพ ฆาตกรที่หลบหนีไปยังเมืองลี้ภัยได้รับอนุญาตให้กลับไปยังดินแดนของเขาเองเมื่อมหาปุโรหิตเสียชีวิตในขณะที่ถูกฆาตกรรม จุดประสงค์ของระบบลี้ภัยของพระเจ้าคือการไม่ทำให้แผ่นดินที่พระเจ้าประทานแก่ประชาชนเป็นมลทินด้วยบาปเมืองลี้ภัยทำให้คนบาปมีวิถีชีวิตและมีโอกาสฟื้นตัวอีกครั้ง พระเจ้าพยายามที่จะพิพากษาผู้คนในโลกที่ถูกบังคับแต่พระเจ้าเลยให้โอกาสกับครอบครัวและสัตว์ต่างๆเข้าไปในเรือที่หมายถึงสถานที่แห่งการทรงสร้างใหม่หมายความว่าผู้มีชีวิตในอดีตทุกคนต้องตาย ดังนั้นพระเจ้าแสดงให้ผู้คนเห็นว่าพวกเขาสามารถเลือกได้โดยการเกิดใหม่เท่านั้น นาวาเป็นสัญลักษณ์ในพระคริสต์เมื่อคนทั้งปวงที่มีชีวิตใต้ในน้ำและออกไปสู่โลกทางนาวาพวกเขาก็จะเกิดใหม่ พระประสงค์ของพระเจ้าที่จะพิพากษาผู้ที่ไม่ได้อยู่ในพระคริสต์ด้วยไฟ พลับพลานั้นมีรูปร่างเหมือนเห็นและเป็นที่ที่อับราฮัมอาศัยอยู่กับครอบครัวของเขา ที่ซึ่งพวกเขานมัสการพระเจ้าและรับพระเจ้าที่เสด็จมาในโลกนี้ในสภาพเนื้อหนัง เมื่อพระเจ้าเสด็จมาพิพากษาเมืองโซโดมและโกโมรา มีฉากหนึ่งในพระคัมภีร์ไบเบิลที่มีคนสามคนมาที่พลับพลาของอับราฮัมและสนทนากับพลับพลาชวนให้นึกถึงโนอาห์ สถานศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการประทับอยู่ของพระเจ้า ที่นั้นผู้คนถวายเครื่องบูชาและนมัสการพระเจ้ามีเพียงมหาปุโรหิตเท่านั้นที่เข้าไป ที่นั้นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีประโยชน์เมื่อมองจากภายนอกอย่างไรก็ตามวันนี้คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และวิจิตรงดงาม เมื่อพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน นามของพระวิญหารคือขาดและหลังจากนั้นวิสุทธิชนในพระคริสต์ก็กลายเป็นพระวิหาร พระวิหารไม่ใช่อาคารแต่ธรรมิกชนที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์กลายเป็นวิหาร คานาอันเป็นสัญลักษณ์ของอาณาจักรของพระเจ้าในดินแดนนี้เช่นเดียวกับแผ่นดินที่ชาวอิสราเอลตั้งแต่มาคือแผ่นดินคานาอัน ดังนั้นเพื่อที่จะบรรลุอาณาจักรของพระเจ้าบนโลกนี้ ผู้เชื่อต้องต่อสู้กับซาตานและชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณ นักพูดหมายถึงคนศักดิ์สิทธิ์ ความศักดิ์สิทธิ์ในพระคัมภีร์หมายถึงบุคคลหรือสิ่งที่พระเจ้าทรงไว้เพื่อการใช้งานพระเจ้า ดังนั้นวัตถุที่ใช้ในพลับพลาเพื่อรับใช้พระเจ้าจึงเรียกว่าเครื่องบริสุทธิ์และผู้ที่ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าในนามของมนุษย์จึงเรียกว่าปุโรหิต อย่างไรก็ตามหลังจากที่พระเยซูคริสต์เสด็จมา พันธสัญญานี้ไม่เพียงขยายไปยังอิสราเอลเท่านั้นแต่ยังขยายไปถึงทุกชาติด้วย วิสุทธิชนกลายเป็นพระสงฆ์คริสตจักรและอาณาจักรของพระเจ้าบนโลกใบนี้
คราวหน้าฉันจะอธิบายเรื่องนรกและหลุมศพ